ว่า
ก็เห็นคู่จิ้นหลายๆคู่นะ
ไม่อาจสมมุติว่า
เป็นแบบนั้น
สมมุติว่าแบบว่าตอนตอน
แล้วนี่คือ
ตอนที่ยังเป็นคู่จิ้นมีความสุขกว่าเป็นคู่จริงอีก
แล้วก่อนลูกเขาเดี๋ยวแม่เขามาเก็บเงินนะ
ไม่เห็นเนี่ยอะไรไม่เห็น สมมุติไงว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง เราเราคบกันจริงๆสมมุตินะคบกันจริงๆแล้ว เราไม่ได้มีความสุขเท่าตอนที่เราเป็นคู่จิ้นอะ
บอกไงว่ามันต้องดูยาวๆ เขาบอกต้องลองเห็นไหม
ไม่ถ้าสมมติไงว่าอ่ะเป็นแฟนเป็นแฟนกันไปแล้วแล้วก็เลิกแอบเลิกกันไปแล้วแล้วทุกคนยังไม่รู้ไง คือเราลองเป็นแฟนกันแล้วอะ
อันนี้คืออันนี้คือเป็นการสมมุติหรือเป็นการบอก
สมมุติ สมมุติไง
อันดับแรกพี่ฟ้าลองจัดห้องก่อน ไม่
ใช่มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากๆแล้วก็ซับซ้อนมากๆจริง
เห็นไหม จะมาให้มาคบกันแบบปุบปับไม่ได้
ๆถูก
พี่ฟ้าต้องจัดห้องวางของให้เป็นระเบียบในห้องล้างจานก็เคยคิดไหมว่าเคยเป็นแฟนกับหนู
ฮะ
เคยคิดไหม
ยัง
หนูเคยคิด
เหรอแล้วเป็นไง
ก็ดูหลายๆอย่างว่ามันอันไหนที่มันแบบต้องปรับหรือว่าอันไหนที่มัน
ยัง
ไม่ทีแรก
มันต้องแบบไม่ใช่แค่แบบเฮ้ยชอบแล้วเป็นแฟนเลย
อืม
มันหลายอย่างมากจริงๆนะ แล้วเราเองก็ยังไม่เคยอะเราเลยไม่รู้ว่า เราเลยไม่รู้ว่ามันมันใช่ความรู้สึกอย่างนั้นไหม เวลาเท่านั้นที่จะแบบว่า บอกทุกอย่างได้ เพราะเธออะพูดเขาว่าต้องลองเป็นไงล่ะ ต้องลอง
ไม่พูดพูดในฐานะที่เคยคบผู้หญิงมาก่อนไง
คำเดียว
ก็เลยบอกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะหนูไม่เคยอ่ะหนูต้อง
ต้องลอง
ต้องลองอาจจะไม่ต้องไปลองกับพี่ก็ได้หรืออาจจะเจอคนที่แบบว่าคลิกอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้ไงว่า feel ที่เราคบผู้หญิงมันเป็นยังไง
ไม่มีถ้าไม่ใช่พี่ฟ้าก็ไม่อยาก
เฮ้ย เลยเหรอ
มันหนูจะไปหนูจะไปใกล้ชิดกับผู้หญิงคนไหนที่แบบปกติก็เป็นเพื่อนไงจะไปใกล้
เลยเหรอ
ถ้าพี่ฟ้าจะไปฉุดได้ไหม
ชิดกับคนอื่นได้ไงไปชุดใครอ่ะ
ไปฉุดชาลอต
เดี๋ยวลากกระเป๋ามา
ทุกคนเข้าใจความรู้สึกเราไหม
ไม่ชอบแล้วมาดูทำไมอ่ะ
แต่นี้ไม่เคยชอบคำว่าขายจิ้นเลยเพราะไม่ไม่ไม่
แล้วเขาไม่ชอบแล้วเขามาดูเราทำไม
ถ้าขายยิ่งกว่านี้นะนี่ว่าทำได้ยิ่งกว่านี้
เออ ถ้าขายถ้าขายทำได้มากกว่านี้อีก
ป่านนี้ระเบิดละ
ได้ ได้มากกว่านี้ถ้าขายถ้าตั้งใจขายจริงๆอ่ะ
แต่เรายัง
มันแค่อยากรู้ไงเพราะว่านี่จะจะปีหนึ่งแล้วที่แบบว่า
แต่เรายังเป็นเมตา
เดือนหน้าก็ปีหนึ่ง
อุ้ย
ครบรอบ
ไม่สิจริงๆเราเจอกันตั้งแต่เดือนนี้แหละ
ก่อนเข้ากองอีก
ก่อนเข้ากองไง
ใช่เดือนนี้
เราไม่เจอไม่เคยเจอกัน
แต่หมายว่าเราได้ได้เห็นได้รู้จักกันอะ
มีปฏิสัมพันธ์
ก็คือเดือนนี้แหละก็ครบรอบปีหนึ่งแล้ว
เรียกว่าอะไรมีสัมพันธ์
ด้วยความที่ ความสมมติความรู้สึกที่ที่พี่ฟ้ามีอ่ะมันก็รู้สึกกับหนูได้แค่คนเดียวมันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ความว่าไม่มีสถานะ
อืม
มันก็รู้สึกกับเราได้คนเดียว มันก็ไปรู้สึกกับแบบคนอื่นไม่ได้อะ ความรู้สึกมันจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะของใครของมันอ่ะ
อืม
กับหนูมันก็จะเป็นความรู้สึกเนี้ยที่ มันก็ได้กับชาลอตคนเดียวงงปะ บอกความบอกไม่ถูกอะ ถ้าจะให้ไปรู้สึกกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้
ของหนูอะความรู้สึกที่แบบว่า ถ้ามันจะต้องแบบว่าต้องลองเหมือนที่ฟ้าบอกอะ
อืม
เหมือนที่ฟ้าบอกว่าหนูอาจจะไปชอบผู้หญิงคนอื่นหรือว่าแบบรู้สึกกับผู้หญิงคนอื่นอะไรเงี้ย ไม่นะเพราะว่ามันคือความรู้สึกห่วงห่วงหนึ่งที่แบบผู้หญิงคนนี้เขาเคยทำให้เราหลายๆอย่างอะไรเงี้ยมันแบบมันต้องแค่กับคนนี้เท่านั้นอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่สามารถจะไปรู้สึกแบบนี้กับกับใครได้อีกถ้าไม่ใช่คนนี้อะไรเงี้ย พี่ซันถ้าสมมติว่าเป็นสมมติว่าเป็นพี่น้องกันใช่ไหมแล้วอยู่เป็นแฟนกันอย่างเงี้ยแล้วเลิกกันอ่ะ เราจะไปกลับเป็นพี่น้องกันได้ไหมพี่ซันคิดว่า
ก็ได้แต่ต้องใช้ระยะเวลา
ได้ต้องใช้เวลาไง
สมมติหนูเป็นแฟนกับพี่ปุ๊บแล้วพี่รักหนูมากวันหนึ่งเราเลิกกันไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่แล้วหนูบอกว่ากลับมาเป็นพี่น้องกันได้ไหม
ก็ต้องใช้เวลา
ได้แต่ต้องใช้เวลามันไม่สามารถที่จะแบบ
ความรู้สึกมันก็ไม่เหมือนเดิม
ถ้าเป็นฉันฉันบอกว่าอะไรปะ
กลับมาได้เลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลา
ไม่ได้เพราะว่าฉันมีพี่น้องเยอะแล้ว
หรืออาจจะไม่ได้เลยถ้ารักมากจริงๆก็ไม่